สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่วิดีโอใหม่จากรายการมาสนุกกับเราและของเล่นเด็กค่ะ คลิปนี้เรามีของเล่น PLAYMOBIL ชุดแมวน้ำมาเล่นกันค่ะ ก็เป็นของเล่นเซตเล็กนะคะ เป็นเซตเซอร์ไพรส์เล็กๆจาก PLAYMOBIL รหัสของเล่นจาก PLAYMOBIL ก็คือ 9069 เหมาะสำหรับเด็กอายุ 4-10 ปีขึ้นไป ในเซตนี้นะคะเขาก็มีแม่แมวน้ำแล้วก็ลูกแมวน้ำอีก 2 ตัวค่ะ น่ารักมากๆเลย ตรงรูปตรงนี้เขาบอกว่าแมวน้ำสามารถว่ายน้ำได้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาแกะห่อดูข้างในกันเลยดีกว่า ตัวแรกนะคะแทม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 เป็นแม่แมวน้ำค่ะ นี่เลย แม่แมวน้ำก็มีลำตัวเป็นสีน้ำตาลนะคะ แล้วก็มีจุดๆเป็นสีน้ำตาลด้วย ตรงหัวสามารถขยับได้ แล้วก็แขนขาสามารถขยับได้เช่นกันค่ะ ส่วนลูกตัวเล็กนี่นะคะ ทำปากจูมาเชียว ลูกตัวเล็กนี่ลำตัวไม่สามารถขยับได้นะคะ แล้วก็ตัวเล็กอีกตัวหนึ่งเป็นตัวสีขาว น่ารักมากๆเลย แม่แมวน้ำเนี่ยเขาจะมีขาทั้งหมด 3 ขานะคะ แล้วก็ ขาด้านหลังเนี่ยจะขยับไม่ได้ จะขยับได้เฉพาะขา 2 ขาที่อยู่ด้านหน้านะคะ นี่เราเรียงให้คุณผู้ชมดูกันชัดๆ แม่แมวน้ำแล้วก็ลูกแมวน้ำ แล้วก็ตอนนี้เราเตรียมน้ำเอาไว้แล้วล่ะค่ะ เดี๋ยวเราจะลองให้แมวน้ำลงไปว่ายน้ำกัน เอาแม่ลงไปก่อนเลย แล้วก็ตามด้วยลูกแมวน้ำ เอ๊ะ ทำไมมันค่อยๆจมลงไปล่ะ ค่อยๆลอยขึ้นมาแล้วค่ะ น่ารักกันมากๆเลย ก็เป็นเซตครอบครัวแมวน้ำ แม่แมวน้ำ แล้วก็ลูกน้อยอีก2ตัวนะคะ น่ารักสุดๆเลยล่ะ เพื่อนๆคิดว่าอย่างไรชอบของเล่นชุดเล็กชุดเซอร์ไพรส์อันนี้จาก PLAYMOBIL ไหม ก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะคะ เราหวังว่าคุณผู้ชมคงจะได้รับความสนุกจากวิดีโอของเรา คุณสามารถติดตามรายการของเราได้ทาง YouTube Channel และสามารถกดปุ่ม Subscribe หรือปุ่มติดตามได้ฟรี เพื่อที่เราจะได้แจ้งข่าวคุณเป็นคนแรกเวลาที่เรามีของเล่นใหม่ๆ หรือวิดีโอใหม่ๆ และเราอยากให้คุณช่วยแชร์วิดีโอนี้ให้กับเพื่อนๆของคุณด้วยเยอะๆเลยนะคะ เพื่อที่เพื่อนๆจะได้มาร่วมสนุกกับเราด้วย ขอขอบคุณที่ชมรายการมาสนุกกับเราและของเล่นเด็ก แล้วอย่าลืมกลับมาพบกับเราได้ใหม่ในวิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ